ทดสอบแผงควบคุมโซล่าพร้อมใช้ 2022 นะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชัน เพิ่มขึ้นมานะครับ หลายฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ฟังก์ชัน นะครับ ตั้งค่าต่ำตัด นะครับ สามารถตั้งให้อินเวอร์เตอร์ตัดการทำงานเมื่อแรงดันแบตเตอรี่ มีแรงดันน้อยกว่าตามค่าที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ตั้งค่ามาตรฐานไว้ที่ 22 โวลต์นะครับ เฉลี่ยแบต ลูกละ 11 โวลต์นะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตนะครับ สามารถเปิดปิด อินเวอร์เตอร์ได้ที่ตัว control ตรงนี้ได้เลย นะครับ สามารถเปิดปิดที่ตัวนี้ได้เลย หรือจะเปิดปิดผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ จะทำงานสัมพันธ์กัน นะครับ สวิตช์หน้าเครื่อง นะครับ สวิตช์2โหมดนะครับ เป็นโหมด Eco โหมด Standard และโหมด Turbo นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแต่ละโหมด แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเปิดเครื่อง นะครับ จะมีเสียง อินเวอร์เตอร์ตอบรับมาบีบหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เครื่องพร้อม จ่ายไฟแล้วนะครับ โหมด Eco นะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงกลางนะครับ สวิตช์จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ สวิตช์จะอยู่ตรงกลาง โหมด0นะครับ จะเป็นโหมด Eco โหมดประหยัด อินเวอร์เตอร์จะจ่ายกำลังไฟออกมาประมาณไม่เกิน 500 วัตต์ นะครับ ให้กับโหลดนะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดที่ถนอมอินเวอร์เตอร์ถนอมแบต นะครับ เหมาะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังไม่มีมาก นะครับ ผมจะทำการ กดหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวตัวนี้เป็นหม้อไฟฟ้าขนาด 400 วัตต์ นะครับ จะกินไฟ 400 วัตต์ นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ทำงานได้ นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดหลอดไส้ที่มีกำลังไฟ 200 วัตต์นี่นะครับ อีกหนึ่งหลอด นะครับ 400 บวก 600 ก็จะเป็น 600 วัตต์ อินเวอร์เตอร์จะตัดการทำงานนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับ แบตก็จะไม่ได้ถูกดึงกระแสมาก นะครับ ทีนี้ ปิดเครื่องนะครับ จะเปิดสวิตช์ขึ้นเป็นโหมด 1 นี่นะครับ อันนี้จะเป็นโหมด standard นะครับ เปิดเครื่อง นะครับ ทำการ เปิดหลอดไฟที่ 3 หลอด 600 วัตต์ หม้อไฟฟ้า 400 วัตต์ เท่ากับ 1,000 วัตต์ นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดหลอดไฟอีก เพียงแค่ 1 ดวงนะครับ เพื่อให้โหลด มีกำลังรวมกันอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ 800 นะครับ 200 นะครับ เท่ากับ 1,200 วัตต์ อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัดการทำงาน นะครับ ตัดการทำงาน ทีนี้ เราจะมาดูโหมด ที่เป็น โหมดเทอร์โบนะครับ เปิดสวิตช์ลง นะครับ ปิดเครื่องใหม่ นะครับ เครื่องก็จะทำงาน ทีนี้ไฟแสดงสถานะ overload ก็จะไม่ติด นะครับ ทีนี้ผมจะเปิดหลอดไฟให้ครบทั้ง 5 ดวง นะครับ ซึ่งก็จะมีกำลังวัตต์รวมกันอยู่ที่ 1,400 วัตต์นะครับ อันนี้ 1,000 วัตต์ 400 วัตต์ รวมเป็น 1,400 วัตต์ นะครับ ไฟแสดงสถานะ overload ไม่ติดนะครับ สามารถใช้งานได้ ทีนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนโหมดระหว่าง ที่มีโหลดอยู่นะครับ เครื่องก็จะตัดการทำงาน นะครับ เปิดโหมด standard นะครับ โหมด 1 ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ เครื่องก็จะติดได้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะตัดการทำงาน นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวอินเวอร์เตอร์เองนะครับ และแบตเตอรี่ก็จะทนทานนะครับ สามารถเลือกโหมดใช้งานให้สัมพันธ์กับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้ นะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ ตัดไฟแบตเตอรี่ นะครับ เบรกเกอร์แผงโซลาร์เซลล์นะครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ จะ control ได้ที่ตัวเบรกเกอร์ หรือ control ได้ที่ตัว control charge ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่ง DC load นะครับ ช่องนี้จะเป็น DC load สำหรับต่อหลอดไฟ 24 โวลต์ นะครับ หรืออุปกรณ์อื่นๆที่เป็น 24 โวลต์นะครับ นี่สวิตช์ควบคุมไฟ 2 หลอด นะครับ ปลั๊กไฟ 220 โวลต์ นะครับ ตั้งค่าต่ำตัดนะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมด นะครับ หรือถึงค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์จะหยุดการทำงาน นะครับ แล้วจะรอจนกว่าแบตเตอรี่ ถูกชาร์จ นะครับ ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ในช่วงกลางวัน จนแบตเตอรี่มี ค่าแรงดันถึงค่าที่เราตั้งไว้อินเวอร์เตอร์ จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ จะไม่ทำงานวน loop เหมือนอินเวอร์เตอร์แบบต่อตรงๆนะครับ เมื่อแบตหมดอินเวอร์เตอร์ดับ พอแบตฟื้นคืนแรงดัน กลับขึ้นมานะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานก็จะกลายเป็นติดดับติดดับวน loop นะครับทำให้อินเวอร์เตอร์ได้รับความเสียหายหรืออุปกรณ์ที่ต่อ อยู่นะครับ อย่างเช่นตู้เย็นในช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะติดติดดับดับทำให้คอมเพรสเซอร์นะครับเกิดความเสียหายได้ นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ณัฐ โซล่าเซลล์โทร 0848343973 ครับ